สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีการรายงานข่าวว่าคณะกรรมการการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.จากกรณีที่มีการผู้ยื่นร้องต่อกกต.ขอให้พิจารณาและส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าการที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลมีชื่อถือครองหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นเข้าลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม และเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บหก หรือไม่ก็ได้รวบรวมข้อเท็จจริงข้อกฎหมายพยานหลักฐานและมีการประสานข้อมูลกับคณะกรรมการไต่สวนนายพิธากรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ยังคงลงสมัครตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง พรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสโดยมีรายงานว่าคณะกรรมการการตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวได้สรุปข้อเท็จจริงพยานหลักฐานข้อกฎหมายเสร็จสิ้นแล้วเตรียมเสนอต่อที่ประชุมกกต.พิจารณาต้นสัปดาห์นี้นะครับซึ่งปกติกกต.ก็จะมีการประชุมทุกวันจันทร์และวันอังคารของสัปดาห์แต่มีการให้ข้อมูลว่าจะมีการเสนอเรื่องดังกล่าวเนี่ยครับในการประชุมก็คือในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันจันทร์และก็คาดว่าที่ประชุมกกต.นั้นจะมีมติส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญโดยให้สำนักงานดำเนินการในทันทีนะครับทั้งนี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวของกกต.นั้นเนี่ยมีมติตั้งขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังมีการยื่นคำร้องใหม่ของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐและนายนพรุตวรชิตวุฒิกุลอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาว สองพันหก ขอให้กกต.ดำเนินการส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง แล้วก็คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาที่นำโดยคุณเสรีสุวรรณภานนท์ประธานคณะกรรมาธิการได้นำหลักฐานเกี่ยวกับการถือหุ้นไอทีวีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปมอบให้กับกกต.เพื่อหวังให้กกต.ยื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญในที่สุดเนี่ยนะครับให้เร็วขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ของกกต.จะเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงเมื่อกกต.เห็นว่ามีข้อมูลเพียงพอก็สามารถมีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาได้โดยก่อนจะมีมติจะเชิญหรือไม่เชิญนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงต่อกกต.ก่อนหรือไม่ก็ได้อย่างไรก็ตามกกต.มีมติและเสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญที่ปกติจะมีการประชุมประจำสัปดาห์ในวันพุธซึ่งสัปดาห์นี้ก็จะตรงกับวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก หากศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยและมีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยย่อมมีผลต่อการโหวตสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งจะมีการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอติดตามดูต่อไปนะครับว่ากกต.นั้นจะมีการยื่นเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไม่และศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะมีการวินิจฉัยรับเรื่องเนี่ยครับเอาไว้ด้วยหรือไม่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับเอาไว้วินิจฉัยเป็นอันว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นโอกาสที่จะตกเก้าอี้นายกรัฐมนตรีมีสูงทีเดียวครับ